สวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่หาดใหญ่นะคะซึ่งเราตามเรามากันด้วย,ยหยุดมุ่งหมายเดียวกัน,กนค่ะคือโอเมก้าสามซึ่งพัทรจักโอเมก้าสามนี้มาก็ประมาณร่วมสามเดือนแล้วนะคะเออก็คือสุขภาพดีจาก,ส,าจากสุขภาพดีจากคนในครอบครัวแล้วก็ตัวพัดเองนะคะหลังจากนั้นก็นํามาใช้แล้วก็มาดูอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านก็เป็นสาธารณสุขอาเภออดีตสาธารณสุขอาเภอนะคะอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขมาหลายปีมาถามท่านว่าท่านทําไมถึงมาหลงรักถวดาวอินคาเช่นเดียวกับพัดนะคะ ออท่านภูมิเพชรน,นะคะเจิญค่ะครับสวัสดีครับออที่มาหลงสเสน่ห์ของอ,นนอินคาออยตรงนี้ก็จะขอ,เ,อ,อเล่าเรื่องที่มาที่ไปนะครับคือตัวเองอ่ะเดิมนะครับก็เ,เป็นออโรคเกี่ยวกับออระบบเขาเรียกเมตาบอลอเมตาบอลริกสินโดมก็คือโรค NCD ต่างๆนะครับเบาหวานความดันไขมันกดไหลย้อน ซึ่งประสบปัญหาตัวนี้มาค่อนข้างจะนานร่วมเกือบ30ปีนะครับบอกตามตรงว่าท,ทั้งทงที่ตัวเองทํางานเกี่ยวกับมิติของส่งเสริมป้องกันซึ่งดูแลประชาชนในเรื่องของความดันเบาหวานาไขมันนะครับอ,อยู่มาระยะเวลาค่อนข้างจะเกือบ40ปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเองมาประสบปัญหา,าโลกนี้ซะเองนะครับแต่เนื่องจากนะครับความเป็นมาก็คือ ภายในครอบครัวพฤติกรรมการกินของทุกคนในครอบครัวนะครับมีอยู่ห้าหกคนพี่น้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้เกือบหมดคนที่หนึ่งก็เป็นมะเร็งเบาหวานคนที่สองมะเร็งเบาหวานแล้วก็ความดันคนที่สามเป็นความดันโรคหัวใจคนที่สี่โรคหัวใจความดันเบาหวานคนที่ห้ามะเร็งความดันและคนสุดท้ายนะครับก็คือผมนะครับเป็นเบาหวานไขมันความดันแล้วก็เ <c oughs> บาหวานไขมันความดัน นะครับจนกระช่งนะครับตัวเองต้องต้อง,องคือ,อยังไงอ่ะแต่โชคดีหน่อยหนึ่งที่เราทํางานเชิงส่งเสริมป้องกันซึ่งก็มีองค์ความรู้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการากินยาขณะเดียวกันพฤติกรรมที่เราเลืมไม่ได้ก็คือพฤติกรรม3ออในเรื่องของอาหารในเรื่องของออกกําลังกายแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถ สามารถอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับเกิดภาวะโรค NCD เกือบทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็บ่งชี้ได้แล้วว่านะครับมันเกิดจากพฤติกรรมการกินมากกว่าพันธุกรรมนะครับพันธุกรรมก็คือส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกิดจากพฤติกรรมการกินมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงตรงส่วนนี้นะครับทำไมถึงหันมาหลงเสน่ห์ของอินคาออยนะครับก็จะเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นตนมาเลยนะครับคือช่วงนั้น เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับตัวเองก็ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้เนื่องจากคนที่มีภาวะโรคติดเชื้ออโรค ncd ต่างๆมีโอกาสที่จะติดเชื้อค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นด้วยด้วยความตหนกนะครับแล้วก็ด้วยความไม่ประมาทก็พยายามจะไม่ออกไปไปคลุกเคลีอยู่กับคนกลุ่มใหญ่หรือฝูงชนใหญ่ๆเพราะว่าโอกาสที่จะติดเชื้อ จากคนอื่นค่อนข้างจะสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องระวังตัวเองเลยระยะน,นั้นตั้งแต่พฤศจิกาปีหกเป็นต้นมานะครับก็อยู่ในตับอยู่ในบ้านตลอดอยู่ในบ้านตลอดจะทานอะไรก็ส่วนใหญ่จะสั่งอาหารมาจากนอกอาจากฟูตแพนด้ามาทานทุกวันจนกระทั่งนะครับตัวเองเกิดปัญหาไม่สามารถจะเดินได้เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานคือมันจะมีอาการชาปลายมือปลายเท้านะครับแต่ของผมเองนะชาเท้าไม่สามารถที่จะเหยียบพื้นได้ เพราะมันจะปวดมากก็เลยมีปัญหามาตลอดจนกระทั่งนะครับกระโชคดีถือว่าเป็นบุญเก่าที่เคยสร้างสมมานะครับอ,อยู่ๆหลานสาวก็มาเยี่ยมก็ถือขวดอินคาออยนะครับถือขวดอินคาออยมามาให้ขวดหนึ่งก็ถามว่าถามเขาว่าอะไรเขาก็บอกนะ้ำมันอินคาออยมันแก่เบาหวานความดันได้นะครับตอนแรกก็รับไว้เพราะว่าหลานตัวเองนะครับเขาก็ห่วงเขาก็ห่วงหน้าของเขาก็เลยรับไว้รับไว้แล้ว ก็ไม่กล้าทานนะครับบอกตำตๆงว่าไม่กล้าทานเพราะว่ายังไม่ได้ศึกศรรษาข้อมูลจนก,กระทั่งศึกศรรษาไปเรื่อยๆว่า1นะครับในฐานะที่ตัวเองทำงานคุ้มครองบริโภคมาจะต้องดูว่าผลิตภัณฑ์ตรงนั้นมีออยอหรือไม่มี GMP หรือไม่มีสกบ,บหรือไม่นะครับ ครับก็ศึกษาศึกษาไปปรากฏว่าช่วงนั้นนะครับก็มีออยมีเจมพีมีฮารานนะครับซึ่งซึ่งมี2ตัวนี้ก็การันตีได้ว่าเราก็สามารถทานได้นะครับก็เลยเสิร์ชข้อมูลไปดูว่าที่ไปที่มามันอย่างไรนะครับก็ไปพบว่า นะครับมันโอเมก้าสตัวนี้นะครับทำจากผลงานวิวจัย R&D ซึ่งร่วมกันทั้งหมด5สถาบันด้วยกันนะครับก็คือมีอกเกษตรศาสตร์มชอมอและก็มหิดลและก็ะแม่โจนะครับจนกระทั่งรู้ว่า มันเป็นอินโนเวชันซึ่งเกิดจากการทำวิจัย R&D ของ5หมามหาลัยซึ่งความน่าเชื่อถือตอนนี้นะครับก็ขอเรียนบอกว่าในฐานะที่ตัวเองจบจากไม่ดนเช่นกันเป็นเป็นเป็นลูกศิษย์นะครับศิษย์เก่าของไม่ดนเหมือนกันก็มีความเชื่อถือ100%ว่าผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้โอเคที่สุดก็เลยยินยอมอาทานนะครับในช่วงวันแรกที่ทาน นะครับมันก็รู้สึกตึงๆตึงๆท้ายทอยเนื่องจากาเราเป็นความดันด้วยไขยมันด้วยเบาหวานด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตกใจนะครับว่าว่าภาวะากระทุงโรคก,กระทุงพิษต่างๆที่เกิดจากภาวะโรคซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะครับมันแต่มาคิดว่าเราคงเดินทางไปได้ถูกต้องเนื่องจากภาวะาต่างๆมันเริ่มแสดงผลเริ่มแสดงปฏิกิยาออกมาค่อนข้างจะชัดเจนทานไป3วันนะครับ3วัน อาการต่างๆนะครับดังที่บอกดังที่กล่าวตอนข้างต้นมันก็หายไปนะครับทานไปครบ7วันพอครบ7วันเริ่มลงจากเตียงได้นะครับลงจากเตียงได้แล้วก็เดินเดินได้แต่ต่อแตะจนกระทั่งตั้งใจทานต่อทานต่อผลตอบรับคือจากที่ตัวเองนอนไม่หลับมาเป็นระยะเวลาเกือบปีนะครับมันก็หลับลึกขึ้นระบบขับถ่ายนะครับจากที่ขับถ่าย5วัน7วันบางครั้งไม่ถ่ายเลยเนื่องจากไม่ค่อยได้ออกกําลังกายด้วยนะครับ พอทานตัวนี้ไปเกือบหมดขวดนะครับปรากฏว่าหลับรึกระบบกับายดีขึ้นสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นสมองโล่งนะครับตัวเบาจนกระทั่งสามารถเดินเดินได้มากยิ่งขึ้นก็ <c oughs> ตั้งใจนะครับก็ออกไปออกกําลังกายออกกําลังกายจนกระทั่งสุขภาพแข็งแรงนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าภาวะโรคต่างๆจนกระทั่งหมอนักที่โรงพยาบาลแล้วก็เล่าให้ฟัง จนกระทั่งเขาเห็นได้จากบุคลิกภาพคือหน้าตานะครับมันจะผ่องใสขึ้นนะครับหุ่นอะไรมันก็กระชับขึ้นก็เลยเล่าเล่าให้เพื่อนกันฟังแล้วก็บอกต่อเพื่อนก็เลยบอกว่าเอะโอเมก้าสหรืออินคาออเป็นยังไงเธอช่วยส่งข้อมูลมาให้ให้ฉันศึกษาหน่อยนะครับบังเอิญน,นะครับในงาน มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นนิ้วล็อกมาประมาณ2ปีนะครับสองปีแล้วเขามีอาการปวดจนทรมานมากแทบไม่ได้นอนอทั้งคืนก็เลยเอาอินคาออยตัวนี้ไปนวดให้เขานะครับไปนวดให้เขาแล้วก็ค่อยสังเกตอาการ follow up อีก30นาทีปรากฏว่าเขาสามารถงอนิ้วกระดิกนิ้วได้เขาก็เกิดความดีใจมากเลยก็บอกเพื่อนๆกันที่อยู่ในโต๊ะเดียวกันว่าเขาดีขึ้น นะครับผลตอบรับขนาดประมาณ30นาทีนะครับแต่นิ้วเขาสามารถกระดิกได้ก็เลยดีใจนะครับ <c oughs> แล้วคนนู้นก็เล่าว่าฉันเป็นโรคนู้นฉันเป็นโรคนี้ความดันบ้างไขมันบ้างเบาหวานบ้าง <c oughs> บางคนก็พ่อแม่ติดเตียงบ้างก็เลยบอกท้งนั้นถือว่าเราเป็นบุญนะเราบุญสัมพันธ์ที่มาเจอกันณนวันนี้เธอลองเอาไปทานดูแลไปให้แม่เธอที่ติดเตียงทานดูนะครับหลังจากทานไปประมาณเจวันนะครับผลตอบรับทุกคน พูดได้อย่างเต็มปากว่าอาการด,ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกคนโดยเฉพาะมีผู้สูงอายุที่ติดเตียงอยู่นะครับ uh, ซึ่งเพื่อนเองนะครับเขาต้องดูแลแม่ก็ไม่สามารถที่จะได้หลับได้นอนจนกระทั่งเขาไปให้แม่เขากินแม่เขาก็ไม่ได้นอนเก uh, ือบทั้งคืนเหมือนกันคือจะทุรนทุรายจนกระทั่งเขาไปให้แม่เขากินเจวันปรากฏว่าแม่เขาหลับสนิทระบบกับถ่ายดีขึ้นเขาเองก็ได้หลับเขาก็เลยมีความสุขนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกต่อเพื่อนๆกันไปปรากฏว่าขณะนี้นะครับ เพื่อนๆด้วยกันก็ส่งต่อข้อมูลนะครับทุกวันแล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งนะครับเคสนี้เป็นกดละย้อนมาประมาณเกือบ1ิปีนะครับก็แนะนําให้เขาทานแนะนําให้เขาทานว่าเราเองเป็นกดละย้อนมาก่อนเราสามารถดีขึ้นได้กับตัวนี้จริงๆเพราะว่ากินยาหมอมาเกือบ10ปีโรงพยาบาลมาเกือบ10ปีแต่อาการมันไม่ดีขึ้นมันก็เป็นๆหายๆยอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งให้เขาลองทานดูก็ส่งไปให้เขาทานดูปรากฏว่าเขาทานพอวันรุ่งขึ้นนะครับเขา เขาด้วยความที่ดีใจนะครับว่าเมื่อคืนเขาไม่เป็นไม่มีอาการที่ว่าจุกแน่นหน้าอกหรือว่ามีกดไหลย้อนขึ้นมาเลยเขาก็เลยดีใจ